ผมมีความฝันประหลาดในวันก่อนสอบกลางภาค ในฝันนั้นมีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง ชีวิตของเขานั้นแสนอาภัพพังทลายไม่เป็นท่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในระยะ 40 ปีของเขา คือการสอบติดโรงเรียนแพทย์ท้องถิ่นหลังตั้งใจเรียนอย่างหนักมานานหลายปี แต่ทว่าเส้นทางเบื้องหน้าของเขาไม่ได้สวยหรูแบบที่เขาตั้งใจไว้ เพราะมันมีแต่ความล้มเหลวมากมายที่กำลังรอเขาอยู่ เขากลายเป็นเบ๊ของพวกนักเรียนในโรงเรียนมัธยม หลังจบจากโรงเรียนแพทยศาสตร์ด้วยคะแนนคาบเส้น เขาก็เลือกที่จะเป็นศัลยแพทย์อาชีพที่มีแต่คนหลีกเลี่ยง แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร เขาตั้งหน้าตั้งตาเรียนเพื่อที่จะเป็นศัลยแพทย์อย่างหนัก เพราะเขาตระหนักได้ว่าการที่ขาดความรู้และงุ่มง่ามสามารถส่งผลต่อชีวิตของคนไข้ได้ ด้วยความขยันหมั่นเพียรของเขาทำให้เขาได้รับโอกาสทำงานในโรงพยาบาลอันดับต้นๆของประเทศอย่างโรงพยาบาลเดอิล แต่ถึงแม้ว่าเขาจะเก่งและมีความสามารถสักแค่ไหน เขาก็พ่ายแพ้ให้กับการแข่งขันภายใน และหลังจากนั้นคลินิกที่เขาใช้เงินกู้มาเปิดก็ต้องยกเลิกกิจการ ภรรยาที่แต่งงานมาด้วยกันก็ได้ขอหย่ากับเขา เขานั้นอยากที่จะทำหน้าที่เป็นลูกกตัญญูให้กับแม่ของเขา แต่ด้วยความล้มเหลวในชีวิตทำให้นั่นเป็นสิ่งที่เขานั้นทำได้ยากที่สุด ส่วนตัวเขาก็พบว่าตัวเองนั้นเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเมื่อไม่กี่วันก่อน ในชีวิตของเขาไม่เคยที่จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเลย อ้าว ไม่มีตังค์อย่างนั้นเหรอ <laughs> แล้วทีนี้จะทำยังไงกับหนี้ที่ค้างอยู่ล่ะหมอคิม หวังว่าคุณจะยังไม่ลืมหรอกใช่ไหม เงินที่ยืมพวกเราไปน่ะ คือว่า บอกไปแล้วไงครับว่าผมขอเวลาใช้คืนอีกสัก 2-3 วันน่ะ หา ใช้คืน ใช้คืนอย่างนั้นเหรอ นี่ยังจะเพ้อเจ้อไม่เลิกอีกนะ ได้ยินว่าจะตายอยู่แล้วนี่ไม่ใช่เหรอ แต่ก็นะ ตายตายไปก็ดีเหมือนกันนะว่าไหม ไม่ต้องใช้หนี้คืนด้วย คุณคงคิดเอาไว้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะหืแต่ว่าแม่ของคุณน่ะเป็นประกันให้คุณ แสดงว่าเธอน่ะติดหนี้ฉัน200 ล้านวอน เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าคุณจะตายไปยังไงเธอก็ต้องจ่ายหนี้ที่เหลืออยู่ดี ขอร้องละครับ อย่าทำอะไรแม่ผมเลยนะ เธอไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ พ่อของเราเสียไปตั้งแต่ตอนมัธยม ที่ท่านต้องทุกข์อยู่ทุกวันนี้ก็เป็นเพราะเรา ขอโทษนะครับแม่ ช่วยยกโทษให้กับลูกที่ไม่ได้ความคนนี้ด้วยเถอะ <coughs> แต่มันก็มีอีกวิธีหนึ่งไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ วิธีอะไรกันเหรอครับ คุณเป็นหมอก็น่าจะรู้นะว่าในร่างกายของคุณน่ะมีอะไร ตรงนี้คือตับ แล้วตรงนี้ล่ะ นี่ด้วย หัวใจ ไต แล้วก็ เดี๋ยวนะ นี่คุณกำลังจะบอกว่า ใช่ ตับ 40 ล้าน ไตหนึ่งข้าง 20 ล้าน หัวใจ 40 ล้าน กระจกตา 30 ล้าน ไงล่ะ ฟังดูดีใช่ไหมล่ะ ไหนๆก็จะตายอยู่แล้วนี่ ใช้หนี้หน่อยจะเป็นอะไรไป เออ ยังตัดสินใจไม่ได้เหรอ แล้วฉันจะรอคำตอบแล้วกัน แต่ก็รีบๆตัดสินใจเร็วเข้าล่ะ เพราะถ้ามะเร็งมันลามไปกว่านี้ มันจะขายไม่ออกเอาอ่ะนะ <laughs> ไม่จบเพียงเท่านี้ นี่คุณหมอคิม ฉันน่ะต้องการให้คุณย้ายคลินิกออกไปจากตึกของฉันเดี๋ยวนี้เลย เอ๊ะ ว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวนี้เลยงั้นเหรอ ใช่ เดี๋ยวนี้เลย คุณน่ะไม่ได้จ่ายค่าเช่ามาแล้วหลายเดือน ฉันก็อุตส่าห์หยวนๆให้ แถมพักหลังๆมานี่มีแต่พวกเก็บเงินกู้เข้าๆออกๆตึกฉัน ถ้ายังเป็นอย่างนี้อีกแล้วก็ตึกของฉันคงได้เสียชื่อกันหมดพอดี และตอนนี้ฉันก็มีผู้เช่าใหม่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นไสหัวออกไปซะ ณ สถานที่แห่งหนึ่ง ฮ่า หืม ฮัลโหลจิน แม่โทรมาตรวจดูว่าลูกสบายดีไหม ช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างหนาวแล้ว อย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวนะ ครับแม่ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลอุ่นอยู่ตลอด ตั้งใจทำงานก็ดีแล้ว แต่อย่าหักโหมมากไปล่ะ มันจะไม่ดีต่อสุขภาพเอานะ <laughs> ครับแม่ แม่ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ อ่ะ คนไข้ของผมมาแล้ว ผมขอว่างก่อนนะครับ แล้วจะโทรหากลับไปใหม่นะครับแม่ ติด แม่ครับ ชายที่เพิ่งคุยโทรศัพท์กับแม่เสร็จ ซื้อเหล้าโซจูด้วยเงินน้อยนิดที่เหลืออยู่ในกระเป๋า บ้าเอ้ย ชายคนนั้นคิดในใจว่าได้เวลาที่ต้องสะสางเรื่องต่างๆให้จบแล้ว แต่ทันใดนั้นเอง คือว่าใช่คุณหมอคิมหรือเปล่าคะ ใช่คุณหมอคิมจริงๆด้วย เอ๊ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ จำฉันได้หรือเปล่า ขอโทษนะครับ ผมว่าคุณคงจำคนผิดแล้วแหละ ไม่ค่ะ จำไม่ผิดหรอก แต่ว่าคุณน่ะจำไม่ได้จริงๆเหรอคะ คุณหมอน่ะช่วยฉันกับโอปป้าเอาไว้เมื่อหลายปีก่อน 2 ปีก่อนในห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเดอิล จำไม่ได้จริงๆเหรอคะ หืม 2 ปีก่อนชายคนนั้นได้ผ่าตัดให้กับคู่รักคู่หนึ่ง ทั้งสองถูกแทงด้วยมีด ไส้พุงของผู้หญิงได้รับความเสียหายอย่างหนัก และจำเป็นต้องใช้เวลาผ่าตัดเป็นเวลานาน อวัยวะภายในของเธอทะลักออกมาจากแผลที่ถูกแทง แต่เธอนั้นไม่ร้องเลยสักแอะ สีหน้านิ่งเฉยของเธอราวกับว่าแผลนั้นเป็นของคนอื่น ทำให้การผ่าตัดดำเนินไปอย่างน่าอึดอัด คุณดูกำลังลำบากอยู่นะคะ <laughs> ลำบากอย่างนั้นเหรอ คุณคงไม่รู้หรอกว่าชีวิตของผมนั้นมันเหลวแหลกขนาดไหน ทำไมจะไม่รู้ล่ะคะ คุณมอบชีวิตที่สองให้แก่ฉันและโอป้า คุณเป็นหมอที่มีฝีมือที่ยอดมาก <laughs> ฝีมือของผมก็ไม่ได้ดีไปกว่าคนอื่นมาตั้งแต่เด็กแล้ว คะแนนของผมก็ต่ำกว่ามาตรฐานด้วย แถมยังถูกแกล้งบ่อยอีกต่างหาก ขนาดหลังพ่อตายเพราะเป็นมะเร็งกระเพาะ ผมก็ยังถูกแกล้งอยู่เลย ผมนี่มัน บ้าชะมัด อย่ารู้สึกผิดไปเลยนะคะ ดวงของคุณแค่ไม่ดีเท่าความขยันของคุณเท่านั้นเอง ที่จริงแล้วตั้งแต่ที่คุณช่วยชีวิตพวกเราทั้งสองเอาไว้ ฉันกับโอปป้าก็เฝ้ามองดูคุณจากที่ห่างไกลอยู่ตลอด เฝ้ามองอยู่ตลอดอย่างนั้นเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณ พวกเราที่ขาดการติดต่อระหว่างที่นี่กับสวรรค์คงได้ตายไปแล้ว พวกเราก็เลยอยากจะใช้หนี้ที่ติดค้างไว้กับคุณมาโดยตลอด นี่เราคงจะเมามากไปแล้วสินะ ฉันน่ะเป็นคนใช้ของสวรรค์ค่ะ และฉันจะมอบรางวัลให้กับคุณงามความดีที่คุณทำไว้เมื่อ2 ปีก่อน คุณหมอคะ เชิญค่ะ คือว่านี่มันอะไรกันเหรอครับ มันคือเหล้าเมล็ดที่ได้รับพรจากสวรรค์ค่ะ ชายคนนั้นไม่ได้คิดมากกับคำพูดของผู้หญิง เพราะเขาอยากจะดื่มเหล้าเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็เลยไม่คิดที่จะปฏิเสธ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ นี่มันอะไรกันเนี่ย คุณหมอคะ ถ้าคุณสามารถใช้ชีวิตได้อีกครั้ง คุณจะใช้ชีวิตแบบไหนกันคะ ถ้าผมมีโอกาสครั้งที่สอง ผมก็อยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ในฐานะสามีและลูกที่ดี เพราะนั่นคือชีวิตที่ผมต้องการ ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ขอให้เป็นจริงตามที่หวังนะคะ คุณหมอ ขออวยพรให้คุณโชคดีนะคะ ช่างเป็นฝันที่พิลึก แต่ก็สมจริงแปลกๆ แต่ที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ ชายคนนั้นผมคิดว่าเขาคือตัวของผมเอง